บน
ที่ว่าพระธุดงค์เหรอครับ พระธุดงค์มามาอะไรนะ
ที่ว่าพระธุดงค์เพิ่นมานั่นเพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นมาเอาอยู่นี่
เออ อืม
ผู้ใดขี่รถกายทางมาเพิ่นก็เอิ้นลงมาแล้วเพิ่นก็เขียนให้เขียนให้เขียนให้ครับ เขาของเพิ่นอยู่เดะล่ะ
ว่า
อืมเขาเจ้าได้หลายพร้อม
แล้วงวดเมื่อกี้เห็นว่าย่าให้สามตัวเลยเจ้าเอาไม่เป็นเหรอเจ๊
อืม
เอาบ่เป็นอย่าว่าข่อยบ่เป็นเด้อข่อยรอบคอบอยู่เดิเบิกทรัพย์พู้นเดะผู้เอาบ่เป็น
เออ เก้าศูนย์เจ็ดหกศูนย์เจ็ดเลยเด้
หกศูนย์เจ็ด
อ
หกศูนย์เจ็ดเอ้า
หกสองกับศูนย์เจ็ดอ่ะ
อืม
ทำไมเจ้าไม่จับใส่กัน
เจ้าไปคิดหยังเพิ่นเขียนสองสองสองหกแม่นบ่
อืม
เออสองหกเออหกสอง
แล้วเพิ่นก็วงกลม
แล้วเพิ่นก็มาเลขหนึ่งท้ายๆแม่นบ่
เดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่งเออ
แม่นเพิ่นวงกลมไว้นั่นเด้ที่
แมน
เออ
เราว่าตัวปริศนา
เออ
เออนั่นล่ะ
นั่นก็บอก
เออ
เลขหนึ่งอยู่ท้าย
ถูกอีหลีเด้
เออ
มี
หกหนึ่งเข้าเต็มเต็มๆเลยเด้นั่นน่ะ
วงกลมน่ะ เจ้าบอกว่าชัดเจน
วันนี้จะแก้มือใช่ไหมเจ๊
เจ้า
ตัวมีปริศนา
เจ้าอย่าสอหลายโอปอเขา
แก้มือให้ เบิกทรัพย์เอาอีกคือเก่านั่นล่ะ
เป็นนำเบิกทรัพย์นี่ล่ะบ่ให้เลาจับ
โอ
ให้เบิก
้
เออเข้าข้อยหมดเออ
เบิกทรัพย์เอาอีกคือเก่าเราแล้ว
ขนาดชุดรอบครอบแล้วยัง
อือ
ยังหลุดไหม
เออ
หลอดปอง
มาจุดธูปไว้แต่ว่าธูปอีหยังคือมีสองตัวจันเด้
ครับ
ออกก่อนสิเป็นจั่งซี้
ปกติแล้วธูปมันจะมีสามตัวใช่ไหม
ศูนย์สี่สี่ศูนย์เนี่ยป่ะเจ๊
เมียนเมียนข่อยสงสัยตัวสี่ศูนย์ดิ
โอ
มัน้เป็นจั่งซี้เนาะ
เด้อ
แมนยูมักอยู่
ก็มาหนึ่งอยู่นี่งวดที่แล้ว
อืม ไหนไหนยกยกงวดที่แล้วให้ดูนะเบิกทรัพย์ไปนั่งก่อนไป
อืม
นั่งกับเจ๊ตู่เนี่ย
อะ
บ่แม่น
งวดที่แล้วมันเป็นจั่งซี้ล่ะเจ้
บ่แม่นที่เราปริศนาบ่แม่นเขียนแบบนี้เด้
พูดน่ะคันเลขบ่เข้าละให้ข่อยยกแท้ดอก
เขาสิด่ากันเนาะ
อืม
เออ
งวดที่แล้วเพิ่นเขียนจังซี่ล่ะพี่น้องข่อยเถียงว่าให้เอาหนึ่งมาใส่แหน่มาใส่
เออมันเป็นจั่งซี้ เออ
แมน
เราก็ว่าบ่มักบ่มักแล้วก็ว่าเราเอาทำนี้
เออ
อืม
ข่อยบอกอุตส่าห์รอบคอบไว้แล้ว
ย้านมันหลายโตเนาะ
ที่บัดที่นี่มันก็เลยออกตัวนี้กับตัวนี้เนาะ
อืม
วันนี้จะแก้มือใหม่ใช่ไหม
เขา
เตรียมไหม
เจ๊
แก้เพราะว่าเป็นตาได้อยู่เด้มื้อนี้ก็ได้
ว่า
อืมถ้าเจตังก่อนจักหน่อยเรา
แมนเดี๋ยวรอทีม
ถาม
ก็มาดอก
งานก่อนเดี๋ยวรอเจ๊ตังมาก่อน
หมู่เขามาก่อน
จักหน่อยเจตังมาฮอด
นะ FC รอสักครู่นะครับผม วันนี้จะแก้มือใหม่นะฮะ
อืม ทายสองเคียงเด้ออีกเคียงหนึ่งว่าเป็นหยัง
ได้แล้วบ่
ไป
เคียงนอนบ่เป็นหยัง
อืม
มันไล่สดเหรอเดิอาดน่ะ
เอาเดี๋ยว
อืมแบตเบิด
พี่น้องขาข่อยอย่าวางสั่นสีเด้อพุ่นน่ะ
เอา นั่งนับ
เอา
พุ่นน่ะ
เดี๋ยวนะครับ
ไล่สดเหรอเด้อพี่น้องนั่นน่ะ
มา
โอ้โอ้เจ้
เอาเจ๊ตู่เสียไปใส่ละทีนี้
เนี่ย
เจ้ตู้เสีย เจ้าคือสิว่าบ่เห็นเจ้ตู้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเจ๊ตู่จะเอาเจ๊ตู่หายไปไหนครับทีนี้
เจ้าอย่าว่าเจ้ตู้เสียติล่ะเขาสิตกใจ
หันไปยังทางพุ่นแล้วมาหาหมู่พี่แหม่
มีคนมาขอตัวเลขนะครับผมครับสำหรับย่ามัน
ข่อยมักอยู่เด้เลขทูป
แบตบ่มีเลย
เดี๋ยวดิไม่ค่อย
เขาเจ้าก็ได้
เจ๊กล้องเจ้าไม่ค่อยชัดเนาะ
อืม เปิดเปิดเปิดช่องนั่นเลยเด้อ เปิดอันถ่ายคลิปให้แหน่เดี๋ยวสิอั่น
ต้องมองไม่เห็นคนเหรอ
เอาว่าไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาคือให้แปดหนึ่งแหน่เฮ้ย มาแต่ไม่อีกอันหนึง
เอาไปเอา
เอ้
ใบไม้มา
ย
ไปหยังลงลงแล้วบ่
แม่นบ่
เป็นไรบ่
คงลงแม่นตัว
เห็นรถจอดอยู่เมื่อกี้ว่ากันจอดให้หยังซื้อของบ่
ฮะ
เห็นจอดอยู่ฝั่งซ้าย
อ๋อเมื่อกี้
จอดหาทางเลี้ยว
อืม
ข่อยละวานเกตตังทันมาข่อยละจอดท่าอยู่พูนสามแยกพูนน่ะ
จอดทายอยู่ปั๊ม
อืมเทียนดิ้นเอง
บ่
เอาเอาเอา
หึ
หืม
เทียนกระตุกเอง
เอา
หืม
ดับแล้วลุกขึ้นเอง
มาจะไหน
บ่นี่โยกไปโยกมาอยู่นี่
โยกไปโยกมาคุณชวนบ่
ดิ้น
อืมยามาแล้วบ้านนี้
ดิ้นโยกไปโยกมา
ยามายามา
งามๆเด้อแม่เด้อ
งวดที่แล้วเอาไม่เป็น
เอาบ่เป็น
เอาเจ๊ตู่ยกให้ดูอีกสักรอบหน่อยครับผม
โอ้ยให้จด
พอเจ๊ตังไงก็เพิ่งมา
ทำทำไม
น้ำไปตีหลัง
เด้
ทำไมถึงว่าเอาไม่เป็น
ตีตูเอ้ย บ่จับ
เพื่อนให้ศูนย์เจ็ดกับหกสอง
โอ้ย ก็เอาบ่เป็นล่ะเนาะเบิ่งสิเอาให้เบิ่ง
นี่นาใดล่ะ
เนาะ
เด้อ
สามตัวเลยนะครับ
เอาอันกลับไปนั่น
เนาะ
ย่างบ่ได้ได้เด้เจตัง
เออ
ศูนย์เจ็ด
อืม
นอน
กับหก
ได้ล่ะ
ตีหาหลัง
สองมันเลข
ตัว
ข่อยดังปัก
แล้วก็สาม
สี่ตัว
โลด
เลขสี่ตัวเรา
ตัวเจ็ดอะไรอะไร
เอ็นเขาเกี้ยงแล้วไปหาหมอ
หกสองหนึ่ง
เออค่ะ
สองมือพุ่นน่ะ
ได้ล่ะ
ฉีดยาสองมือเพิ่นว่าคือโง่แท้เพิ่นฟาดหลังเปี้ยเลยแหม
นี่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  รอบงวดที่แล้วเพื่อนให้แบบนี้
เอ็นเคล็ดเลย
อืม
นี่
คือโง่
นี่
เห็นบ่นี่
แท้เพิ่น
เห็น
นี่
ว่า
เลขหนึ่งบ่เจ๊
เจตู โอ้ย่าตะเคียนให้ได้พี่น้องหยดงวดที่แล้วนะคะ
นี่นี่
เออ
ตัวนี้กับตัวนี้ก็แม่นแล้วนี่
แม่น
เออน่ะ
แต่ว่าก็ได้เว้าอยู่เนาะ
บ่จับ
ก็ได้
ว่าเพิ่นให้นะ
อืม เฮาก็ได้เว้ากันอยู่ว่าเลขหนึ่งนี่เอาไว้เฮ็ดหยังนี่
อืม
คือบ่เอามา เพิ่นบัดเลยว่าเอาส่ำนี้ล่ะมันสิหลายโตโพด
ฟาดให้ทั้งบนทั้งล่างพอดีนี่
เอากลับไปอันหลังข่อย
อืม
เปี้ยโลดตีหาเออว่าซั่น
มันซัว
เจ๊ตูยกมาทางนี้นะเจ๊ตูยกมาทางนี้นะ
ตีหลังข่อยเลย
เพิ่นว่ามันซัวเพิ่นว่า
ไปฉีดยาซ่องมือย่างบ่ได้
เอาอีกช่องหนึงเด้ล่ะ
หึ
พี่บุญธรรมเด้อ
คุณดิ
เอาเจ้
มาแล้ว
เอาทีมงานมาแล้วนะครับผม
นี่นะคะ ครั้งที่แล้ววันที่สอง
อืม
เป็นเพราะเจ๊ตู่นี่แล้วไม่รอบคอบกว่าเดิมเนอะ
มกราคม
ข่อยรอบคอบโพดหมู่เจ้าว่าย้านมันหลายโตเนาะ
แต่มันรอดได้ปะ
เจตูจุดตูบมา
มันรอดได้
สุดหลอกขอบเจ้าเนาะ
เอามา
เอาไม่อยู่รอบคอบเจ้าเนี่ย
รอบคอบปานใดก็บ่อยู่ให้
มันหลอกขอบโพดนะ
มาใน FC จับเอาโลด
น้ำพระบรมกันหมอกันบอกได้ว่าเหลือกัน
เอา
มาได้
โอ้ยข้าวนมก็จะมาเป็นตาแซ่บแต่ละย่าเอ้
จังหวะพยาหาอันเสือกมาผูกนะคะ
ย อยากกินน้ำยาอยากกินน้ำยา
ถือสามตัวได้ยัง
เจ้าก็มาทางพี้ตั่ว
หนูตัวอะไร
เจ้าไปทางพู้นไป แม่น ทางบ่มีร่มพู้นไป เจ้าหยับไปทางพู้น
นี่ตั้งนี่
เออ ถ้าหักเพิ่นเพิ่นก็สิเจ็บปวดบ่
อืม
นี่
เออเจ้ายาเด้อ
ขอผูกในเด้อแม่เด้อบางกล้อง
สาธุศีลธรรมจาริเยปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังพระทังขมาตุโนพันเตสาอาจาริเยปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังพระทังขมาตุโนพันเตสาธุสาธุคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรม คุณครูบาอาจารย์ คุณบิดามารดาหากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรมคุณครูบาอาจารย์ โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุนะโมตัสสะวิตาระผู้ยังอติโยติสาธุกันโยสาธุโนโอกาสาวันทามิพันเตคติโยติสาธุกันโยสาธุโนโอกาสาวันทามิพันเตคติโยติสาธุกันโยสาธุโนโอกาสาวันทามิพันเตคติโยติสาธุสาธุ ข้าพเจ้าขออาราธนาเจ้าย่ามณีจันทร์เป็นนามของญาตะเคียนแห่งนี้โปรดลงมาประสิทธิพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายณบัดนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุนิมนต์นิมนต์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนิมนต์เกสานิมนต์มาเกสานิมนต์มา อุอากาสะอุอากาสะอหังนุตาอนิกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตยะโนยะนังยะตังยะติอุอุอิอิปริวันตังพันเตสังโฆนะโมพุทธายะสาธุสาธุข้าพเจ้าขอราธนา ผู้เป็นใหญ่ในสถานที่แห่งนี้มาประสิทธิพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้ามือนี้ลูกหลาน มาอาราธนา ปู่ยายาตะเคียน และผู้ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ด้วยนะโมพุทธายะ ขอเลขสามตัวก็ขอให้แม่น ขอเลขสองตัวก็ขอให้ถือสามตัวบนสองตัวล่าง ปีใหม่มาแล้วลูกหลานโชคลาภบ่ปันใดปีนี้ขอเปิดโชคเปิดดวง เปิดคุ้มทรัพย์ เปิดเอาเงินเอาทองออกมาด้วยนะชาดิสีนะชาดิสีพุทธังเป็นเงินธรรมังเป็นทองสังฆังเป็นข่าวของเงินทองหลั่งไหลมาด้วยนะโมพุทธายะนะชาดิสีอิติปิโสภควาอรกายาตรังเอจัมปรกายาตาเอจัมปรยาสังขระเอจัมปรยาสังขระเอจัมปรยาสังขรยาตัมปรยาตัมปรกยาบริคาจาตัมปรยาตังเอจัมปรกายากายาตาดิมน กุกกุกกังข้าพเจ้าขอปรารถนา เจ้าย่ามณีจันทร์ด้วยนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะย่าเอ้ยมาแล้วค่ะจุติจุตังให้เป็นตัวเลขตัวเบอร์ให้ขึ้นมาชัดๆสามตัวสองตัวคู่ขอ เป็นตัวชัดๆเด้อลูกหลานปึกหนาลูกหลานบ่มีอยู่มีใจบ่มีอยู่มีกินอยากได้ปลดหนี้ปลดสินลูกหลานถูกหลายยาเอ้ยจึงมาขออ่อนวอนยาณบัดนี้ ให้เขาถือเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อดวงบ่มีก็ให้เปิดผู้ใดได้ตัวนี้ก็ให้เปิดด้วยนะโมพุทธายะอุอะอุอะมหาคจากายาตามาคายาตามาอิติมหานามานิมานะมาอุอะอุอะมหาราบมหารวย อิติมหากจากาตาโอมคาจตามาคาจโจโตคงตงตงแจงแจงประยังตังตังอิติมหานาอิติบราคายาตาอุอามหานาโกนาอิบะบะอามาขายาตามาขายาตาตาอิติมหากรยาตบรังอิติปะกายบะกายตามริอิติมหากรยาตาตาอิติมหากรยาสมบรกายตบรังอิติบุรกายตบุรกายตากายตบรกายตาเอมหากาสมบริยนสังโฆโดโกเดกตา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  อิปุกะตะตะกะตะมะอุระอะอะมหาตะกะจาจบะโอกาจามโอ
หืม
อิมหากะจตมหากายติมิริอิติบุรยา
สองหกห้า อืม ยังเนาะ
อิตมหานาโคจตะกะจตมหาจตุบะกะตาตะกะ
ได้ยินอยู่นะ
สองหกห้า
จตะตะอิตกรยาสังคุริยตบรกายตบรกายตบรยาสังคุริกะตบะกะจตบะกะจกะจกะโอ้จะมาถึงกรยตบุรกายตบะกะจตบะหาจ
อืม
สเปก
ตมหาตะกะตะตะกะตะตะกะตะบะกะจตะกะ
สองหกห้า
สาธุสาธุนะโมพุทธายะ
สอง ห้า
สองตัวมีไหมย่า
อิติ โอนะโมอุตตมหากจตมหากายตาคตาคายมหายิติบุริยตกตังคตต
ได้ยินแวบๆเด้อเมื่อกี้
อืม
คตตา
แม่นบ่เจตู
เอเตมหาคาคาคาตคาคาตมาคาตตาตา
ขอสองตัวนะครับ
ได้ยินแต่ว่าสองหกห้าว่าหั้น
เจ็ดหก
หือ
เจ็ดหก
อิติมหากโจตุมหา
สอง
สองหกห้ากับเจ็ดหก
คาเจเจมคาจตาคาตาตาคาตบุปจมหาคารเยสังกริสมาคาตาตา
ห้ากับเจ็ดหก หก
พุทธังเปิดตัมมังเปิด เปิดตัวนะโมพุทธายะอุอะมหารามหารวยอิติปะคาเจตคาเจ
อืม
อืม
นิมนต์นิมนต์
อืม
นิมนต์มา
อุจจมหากเจจมหากตากตามาคากตาตามาหายตมาคาตากตเรียสมกริตมหาเจตมาคาตจะตะคาตาตมกตาตากตาตังอืม
เอาดัง ๆ เลยเด้อย่าเด้องวดนี้
ยาซูนอยู่บ้าน ยาซูนแล้วพี่น้องมางวดแรกนี่เขายังก็โอปอ งวดแรกก็ประมาณงวดแรกเก้าห้าเนาะ
เก้าห้า ครับงวดเมื่อกี้สามตัวเขาไม่เป็น
งวดเมื่อกี้ได้สามตัวจริงๆได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะแต่เอาไม่
โอ้ยคนกิ้งลุกงาม
ใช่ครับ
เป็นเนาะ
ครับ
อ่ะอันนี้จะเป็นงวดที่สามนะคะ FC เอกยังก็เจตูบังหัน
เลข เลขคือบ่งามแต่ว่า
เพิ่นบอกเลขสามตัวกับสองตัวนะครับยาเพิ่นครับ
เอาอัน
เจ๊ขอชุด
หลัก
นี่ตัวหนึ่งเพิ่นบ่ได้ออก
รอบครอบหน่อยเด้อเจ๊อย่าให้หลุดแบบเมื่อกี้เด้อ
หาที่ย่างหาที่เอาลงอันนึงเสีย
เอาออกจากแดดนะเจมันเหลี่ยม
มันเลี่ยมตาเจ๊ตู่มันเลี่ยมตาหันมาทางนี้
เลี่ยมตาบ่
ขอชุดรอบครอบนะ
มาเขียนทางนี้เออ
เดี๋ยวเด้อชุดรอบครอบบ่
เออ
หันมา หันมาตรงๆไหมหันมาทางพี่
เดี๋ยวเด้อ อย่าเฝ้า
เออ
เออ
ฟังเลย
เออเอาไอ้เอา
หันมาหาโอปอตรงๆนี่
นี่ว่าเดี๋ยวเด้ออย่าเฝ้าให้ข่อยเขียนชุดรอบครอบก่อน
เอาชุด
อยากเห็นตอนเจ้าเขียนนี่แหมเจ้า
เออ
เอา
เออ
เมื่อกี้รอบป่องใช่ไหม
ห้าสี่เออว่างานข่อยปึก
หันมาให้หมู่ข่อยรอบครอบนำ
อ๋อเขียนไว้แต่ให้เพิ่นเบิ่งบัดนี้ชุดรอบครอบอืม
นี่มา
เออ
โอ้สุดรอบครอบ
กลับหัวด้วยเจ๊
หึ
เจ็ดหกเป็นเจ็ดเก้าว่าสั
อืม
รอบครอบ
รอบครอบเนาะ
อืม
แม่ตะเคียนย่ามณีจันทร์นะครับ ให้แล้วเด้อครับเด้อสามโตสองโตนะครับ
เก้าห้านะเจ๊
เดี๋ยวเจะตูนะครับกำลังจะโซ่นะครับ
เนาะ น่าจะเป็นเก้าหาเดะเนาะนี่เนาะ
สองเก้าห้า
เอากระดาษมาเขียนแน่บุญธรรม
เพิ่นคือบอกเออแม่นเอากระดาษบ่แม่นกระดาษเราบ่ทันเอามาอยู่เรือนก่อนพู้นอื้อ
อืม
เดี๋ยวจะฟ้าวให้เพิ่นคัดใหม่เขียนไว้ซะก่อน
อ่ะเอากระดาษ
ลอกไว้เอาชุดรอบคอบไว้ก่อน
อ่าโอเค
อืม
เฮา
อ่ะหาเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้องสุดรอบคอบ
นี่คือชุดรอบคอบ เดี๋ยวจั่งให้เพิ่นเปลี่ยนใหม่
ว่าอันรอบนี้
สองเก้าห้า
ชัดอยู่เด้บ่คือบ่หันเด้
สาธุเด้อญาเด้อให้ลูกหลาน
อืม
บ่หันบ่หันนั่นมาแยกกันจังว่าคือแยกกันบัดใดแทนเป็นเลขวิ่งเพิ่นมันมาสามแล้วก็มาหกเนาะมันขึ้นทีละตัวรอบนี้เพิ่นขึ้นเรียงกันเลยเด้
เมตตาลูกหลานเด้อ ครับ
สองหกห้าแต่ว่าเลขนี่ที่บ่งามหลายบ่อยากเว้า
เอาเจ้าเขียนบัดนี้ อันนี้คือชุดรอบคอบข่อยเลยเด้นี่
เจ็ดหก อ้าวเจ้าคืออันไล่จริงๆแต่ยาย
สองเก้าห้าอยู่ใสละเจ๊
ฮะ
สองเก้าห้า
อาฟ้าวชุดรอบคอบข่อย
อิหยังคือหลายแถมมายมหลายอัน
บ่
อืม
แถมมัน
นี่ให้ให้เบิกทรัพย์เขียนนี่
เขียน เขียนเขียนหนาไหมบ่
อืม เออ เขียนนี่ละมัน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 จังสิใกล้กันกับ
เพราะว่า
อ๋อเพิ่นเพิ่นขยาย
ชุดรอบคอบ
โอ้
สุดรอบขอบ
เพิ่นขยาย
เกิดมันมาสุดรอบครอบเพียงใดเจ้
แม่นบ่
อุ้ย
งวดที่แล้วเจ้าก็รอบครอบไม่ใช่บ่เจ๊
ลอง งวดที่แล้วก็รอบครอบเนาะ
โอ้ยรอบบ่พอ ข่อยว่าให้เรารอบ
รอบละรอบหลายจนรอดได้พุ่นล่ะเอ้า
รอดได้แล้ว
รอบจังรอบเลย
หนึ่งแม่นแล้วบ่วงกลมเอาหนึ่งข่อยนะ
หนึ่งนี่มาแต่ไสที่
รอบนี้ไม่ให้พลาดเนาะ
อืม
ถามกันอยู่เดะ
ติ
หนึ่งก็เธอเลยอยู่จั่งใดบอกว่าเอาหนึ่งใส่แหน่ใส่แหน่บ่บ่บัดว่าผู้เขียนก็ได้
ว่าจะไดก็เจจะบอกว่าจะไดก็
ข่อยบอกว่าเอาหนึ่งใส่แหน่บัดยาเพิ่นเขียนหนึ่งไว้ทางนอกวงกลมแหม
โอ้ เจ้าบอกบ่
เออ
แม่นเจ๊
รอบ
โอ
ตู่บอกอยู่เดะ
ครอบข้อยก็บอก
้บอกคักบอกแน่
บ่มันสิหลายโตเพิ่นว่า
เพิ่นเขียนให้ตัวใดก็ตอนนั้นเพิ่นบอก
เพิ่นเขียนให้หกสองแล้วเพิ่นเอามาหนึ่งไว้พี่น่ะ
โอ้ มันอยู่ข้างๆนอกพี่
เออ บัดนี้ข่อยก็ไปตัดชั้นตัวช่องข่อยข่อยก็ไปตัดหนึ่งหก
อืม จ้ะ
สองหกสองหนึ่งข่อยก็ไปตัดข่อยก็เข้าตัว
แม่
ป้าดเจ้าซ่องหยังเจ้
บัดนี้ อานนท์ลูกอีสานล่ะ
เก้า
โอ้พี่น้องเพิ่นอยู่ซ่องนั่นเด้พี่น้อง
เนาะ เออ
อันนี้เลขมันมาจังซี่
แต่พอเพิ่นหาบ่เห็นแล้วบ่ถูกด่าอีกเจ้า
เออ
เอาเจตู
เห็นบ่เห็นเลยฮะ
บ่ โอ
ปกกัน้ให้จังไดมันได้จังซี่แหม
พี่น้องงวดที่แล้วแล้วจริง ๆ แล้วสิเขาบนล่างเนาะปอเนาะ
เจ้าก็กลับหัวนำแหน่เอาตัวเก่าแล้วตอนนี้
แม่ นซั่นบ่
อืม
เจ็ดหกอันเด้ตัวเก่าแล้ว
รอเบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิ
แม่นบ่
หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งหกเจ็ด
โชว์ให้เบิ่งนะคะพี่น้องว่า
อืมอันนี้เรา
เด้
งวดวันที่สิบเจ็ดจะได้ตัวใดนะคะ
เฮ็ดเป็นตัวกันเนาะ
อืม
เหมือนงวดนี้ต้องรอบคอบแม่นบ่เจ๊
ต้องเอาสุดรอบคอบคือเจตู
รอบคอบไว้
ฮะ
อืมอันนี้ตัวกันเด้อพี่น้อง
เออ
สองหกสองเจ็ดหก
เขียนไว้พร้อมว่ากัน
ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ
แต่ว่าเพิ่นให้มาจั่งซี้เนาะ
อืม
ย่ามณีจันทร์นะครับ
ข้อยคนซื่อเด้ข้อยก็เอาตรงๆนั่นแหล้ว
แม่ตะเคียนให้โชคนะครับ
เท่านี้ตัวตัวกันยาย
เจ็ดหกเจ็ดเก้า
มันก็กันส่ำนี้แหล้ว แต่ว่าคันแม่นข่อยข้อยก็ถอดออกหมดจั่งซี้แหล้วบ่
สองห้าสองหกเนี่ยบอ
สองห้าสองหกข้อยก็เมี้ยนมันมาหมดโลดแหล้ว
บ่เจ้าสิเมียนออกติ
เจตูสุดล่างเครื่องเด้อเจตู
เอา
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เออ
ยาแขนแขนเนี่ยยาเด้อ
มากลับหลอกกันเด้อยาเอ้ย
เอาสีอีกก่อนออกซะก่อนมันบ่รอบคอบเอาไหมบ่
แต่ว่าตัวนี้นะซาดแห้งรอบนี้เฮี้ยงกันองค์ซองสามตัวร้อยองค์ลงลงเลยเด้
หืม
บ่
อืม
เวลาเฮาเฮาปันถ้ำเนาะสิเว้าสู่ฟังว่าไปได้จั่งใดมันบ่แม่นเลขว่าเลขเตรียมมาน่ะ
บอกครับ
อืม
เลขฝันน่ะ145กับ
ค่ะ
285ฝันฝันว่าปิงจับเท้าบาดนี้มาขอยานี่คือมันบ่แม่นเลขเตรียมว่าเพิ่นให้คือเอาโตเพิ่นให้ได้เด้ อันตอนเฮานั่งปั่นถ้ำมันจะเป็นอันวงกลมๆอยู่จั่งซี้เนาะมันสิวูบออกวูบลงเนาะตามที่เห็นวูบออกวูบลงบาดนี้ตรงทางในน่ะเพิ่นสิขึ้นเลข265ตัวหนังสือสีดำตัวบ่ใหญ่ดอกแต่เรียงกัน
ค่ะ
โอ้มาขี้ได้แท้น้อว่าซั่นเพิ่นได้ปิดลงไป
ค่ะ
ปิดคือจั่งว่าอันมันก็วูบลงไปหั้นนะแล้วมันก็วูบขึ้นมาใส่หน้าใหม่
อืม
มันก็เป็น76อุ้ยเลยว่าเพิ่นก็วูบลงไปอีกเพิ่นก็วูบขึ้นมาใส่หน้าก็76แหมคันสิบ่ว่านำเพิ่นก็ห่ามันออกเขาก็สิว่าเราဆောเลข
ค่ะ
เอาจั่งซี้ก็ได้ซั้นน่ะ
ยาอีกแหละ
อืม
ตัวนี้เป็นตัว
อืมเดี๋ยวเด้อเราสิกลับอืมตัวเน้นเด้อสีแดง
ที่ เน้นคือเจ็ดหกนี่
76 79
สองหกห้าเจ็ดหก
ตัวเน้น
มันมันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ
ห้าสี่ เจ็ดห้าพี่น้อง
สองหกโอ้ย ตัวนี้สิออกอยู่บ่พี่น้องย้านออกสองห้าเด้อบัดนี้ ตัวบ่
แต่
อันนี้
มีคน
เพิ่นให้เห็นที่แรก
อันนี้ อันนี้คือชุด
ซื้ออืม
สองห้า
รอบคอบเด้อนี่บ่ได้หลายโตเด้พี่น้องชุดรอบ
แม่น อันนี้แยกแยก
หกห้า
แยก
ขยาย บางคนเพิ่นก็บ่ซื้อแยกเด้
เก้าห้า
อืมสองเก้าอันนี้แยก อันนี้ตัวกัน อันนี้แยกครบบ่เจ้
แต่ย่าให้มาคือสองหกห้ากับเจ็ดหก
นี่ตัวนี้
ชุดเต็มด้วยพี่น้องนี่ชุดเต็มเขาเอิญ
นี่เพิ่นให้มาส่ำนี้ล่ะเฮามาขยาย แต่ว่าตัวนี้น่ะเพิ่นขึ้นทีหลังเด้อค่ะห้าสี่ขึ้นทีหลัง
มันจะเป็นตัวกันเนาะ
เจ็ดห้านี่ขึ้นทีหลัง
เป็นยังไงเจ๊ชุดรอบครอบเรา
แต่ว่าอันตัวนี้น่ะขึ้นดูกรอบๆบ่
โอเคไหม
ก็สิรอบคอบตัวข้างล่างพุ่นตัว
บ่แม่นจับเจ๊จับบางนั้นนี่
เอ้า
เออกระดาษมันจับเออ
พี่น้องอย่าโทษข่อยเด้อข่อยมักนั่งจั่งซี้รอบคอบบ่นี่
รอบคอบบ่
อืม
ขยายให้พร้อมบางคนว่า ยังสองหกห้าเพิ่นบ่ขยายหั้นนะ อันนี้จะเป็นตัวกันสองเก้าห้ากันมันปีนหัว เอาคือตัวเก่าเจ้มื้อนั้น
ตัวเก่า
มื้อนั้นมันออกเก้าห้าเนาะ
อืม
เออแม่นอีหลีว่ะ
แสดงว่าเราสิเอาให้จนออกเดะนี่หกสองนี่เนาะ
คือจังหวะที่ไม่
อืมที่ทายหา
อืม
ไม่ตั้งใจจะมาก็ได้มา
เออ เออเพราะว่างวดนั้นก็จั่งซี้
รหัสหยังนี่เจตูนี่ของเจ้า
อืม
อันมันถ่ายบ่ได้เคียงนั้น
บอกอันใดเรามันได้ได้
อืม เจ้าตายเฮ็ดหยังกัน
นี่สองเคียงนี่ถ่ายได้
อันนี้มันเต็มแล้วมันบอกว่ากระดาษเจ้าเต็ม
โอ้ โอ้กระดาษ
เต็มอีกแล้ว
memory
เต็มแล้ว
อืม
memory เจ้าเต็มเจ้าไม่ลบ
บ่ได้เบิ่งซ้ำ FC ช่องเจตู
โอ้
โอ้ยไม่ได้ดูเจ้า
เบิ่งช่องบุญธรรมก็ได้เด้อครับเด้อ
เบิ่งช่องอื่นเด้อ
เบิ่งช่องเจตู่พารวยพี่น้องนี่เจตู่พารวยถ่ายทอดสดอยู่นี่
อืม
แต่ว่าอันตัวนี้ล่ะค่ะคันสิเอาตัวที่เพิ่น
โอเค
สวัสดีค่ะ
เขียนให้เลยเนาะ
เอาตัวใดตัวใด
ครับ
เอาตัวที่ว่าเห็นเลยเนาะ
ที่ย่าบอกคักๆนะครับ
เอาเน้นๆ
เอา
ขวัญใจผู้เฒ่าอะนะเนาะ
เด็ดๆแน่นๆ
ขวัญใจ
อืม
ขวัญใจคนจนหน่อย
ผู้เฒ่าบ่
เออ
เอาขวัญใจผู้เฒ่าเบิ่งดู
เอาตัวข่อยมากบ่ล่ะ
เออขวัญใจขวัญใจ
ขวัญใจผู้เฒ่าอัน
มา
เขียนข้าง
จะให้
ขวัญใจผู้เฒ่าอันมื้อนั้นเสี่ยงเลขละฝันบ่ทัน
เอาพี่น้องข่อยมาเบิ่งขวัญใจผู้เฒ่าดูเจ๊
บ่ทันได้เว้าไผฟังเด้ตัวนี้เพราะว่าไปอักซื้อ
เอาเลยเอาเลยเขียนไปเจ๊
อันฝันเสี่ยงเลขเสี่ยงเลขละฝัน
อืม
ฝันว่า ไปเฮ็ดขันน้ำมนต์อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่
ค่ะ
แต่ว่าคนเฮ็ดนั่นเป็นโยมบ่แม่นพระ ขันน้ำมนต์น่ะจักว่าเป็นเลขอีหยังเลขอีหยังน้อคือปึกคือหนากันบ่เป็นโตซื้อบ่ถูกดอกเบิกทรัพย์หันได้ว่าในฝันบาดนี้
ค่ะ
จ้อง
หมอธรรมเลยว่า คือปึกแท้เพิ่นว่าฮ้องใส่เฮาจนตื่นยุบแหม
ค่ะ
เอ้าหมอธรรมคือทรงนักเลงแท้เลยว่า หมอธรรมได้ว่าเจ็ดหาตัวบักใหญ่นั่นเพิ่นว่า
หมอทำว่า
ฝัน นี่ละเลขฝันก็เลยบ่ปากไปอักซื้อเอาจนว่าฮอดมื้อนี่ล่ะ
ค่ะ
มาลองเสี่ยงยาเบิ่งซื้อเด้
ครับ เพิ่นบอกจักมื้อล่ะครับ
ได้สองมื้อละจ้ะ
อืมได้สองมื้อนะครับเนาะเพิ่นบอกตัวใดก่อนครับ
นี่เม็ดเดียวเด้อเจ็ดหานี่ฝันฝันสิ
เจ็ดห้าเม็ดเดียว
เลข
บอกว่า
ครับ
ฝันเจ็ดห้าเม็ดเดียวนะคะ
ฝัน หาเลขฝันนี่กับอันก่อนสิจะฝันเจ็ดหาไปซื้ออันเลขปิงจับหลังเท้าฝันว่าปิงจับหลังเท้าเพิ่นว่าหลังคาเฮียนมึงเลิกเบิดแล้วว่าซั่นเลยตีสองแปดหาผู้เฒ่าเพิ่นตีให้นี่ถ้าไปฝันไปฝันนี่
ตัวใด
อันนี้ฝันเด้อจ้ะ
เป็นเด็กความฝัน
แต่ว่าย่านออกสองหาว่าญาคือมีสองหาสันดีเลขออกตัวเก่าเด้องวดนี่พี่น้อง เลขสิออกตัวเก่าเก่าคักเก่าแน่จักสิเก่าอย่าว่าสองหาหาสองเด้อผู้ขาบ่ได้ซื้อพ่อบาทบอกไว้ก่อน
อืม
แต่ว่าไผมักก็ซื้อฮู้แต่ว่าเลขสิออกตัวเก่าเนาะค่ะ เลขมักก็
งวดนี้บ่ค่ะ
เจ็ดห้าแม่น
อันนี้เป็นเลขฝันเบิกทรัพย์
ก็สิฝันว่า เลขสิออกตัวเก่าฝันไปเฮียนหลังเก่าบ่แม่นเก่าอยู่เก่าอยู่อุบลแล้วก็เก่าสมัยเบิกทรัพย์เป็นเด็กน้อยสมัยเฮียนไม้แหม
ค่ะ
สมัยเอาไม้เฮ็ดเฮียนเบิดหลัง สมัยโบราณบ้านเลขที่นี่145ก็สิว่าน่ะนะ
ค่ะ เอาเลขสามตัวผู้ได้หนีเลขตัวเก่านี่
บ้านเลขที่145อันนี้ฝันเด้อจ้าให้ฝันซะก่อนเห็นบ่ค่ะ
ครับ
เห็นจ้า อืม
บ่เกี่ยวกับเลขงาเลยแหมบ่ตั้งใจน่ะมา มึงลามึงลากูสิหนึ่งสี่หาละมื้อนี้ว่าซั่นในใจคิดว่า
พับได้บ่อันเบิกทรัพย์ อันข้างนี้มันไล่
อืม
อืม
แหมพับได้บ่เอ มันหลดเป็น
ก็คือ
ใน
ลาย
จะเอาหนึ่งสี่ห้าปล่อยตัวนี้คัก
เออว่าสิมาบนหนึ่งสี่หาลาลาฝันเฮียนหลังเก่าคักเก่าอยู่อุบลแล้วก็ไปเก่าสมัยอันมีใหญ่อยู่พุ่นแหมแต่เฮียนบ่ทันม้างพุ่นแหม
ๆค่ะ
สมัยก่อนเฮ็ดซ่านเฮียนตั้งเทิงเนาะเป็นบ้านไม้โบราณอีหลีสมัยนั้นเบิกทรัพย์ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ป
ครับ
.4 ป .5 ป้าคือสิไปพ้อเฮียนหลังเก่าทะเบียนบ้านน่ะ 145
สองแปดห้าหนึ่งสี่ห้าแล้วก็เจ็ดห้าเด้อพี่น้อง
ไปนั่งอยุซ่านใช่ไหมบอกครับ
แม่นแต่ว่าเลขย่าเพิ่นให้แท้ๆนั่นเอามันคือกัน มันคือกันบ่มันคือหม้องใด
เมื่อกี้เป็นเลขฝันเนาะครับเนาะ
จ้าเมื่อกี้เป็นเลขฝันอันอธิบายเนาะเอา
ๆอีกหน้าหนึ่งอีกหน้าหนึ่ง
เอาหน้านี้ซะไปยัง
อ่ะมาดูเด็กงานนะครับ
เออ เลขงางามมณีจันทร์
มันบ่งามตัวนี้เบิกทราบเขียนใส่ตัวนั่นกระดาษ
ที่เห็นเนาะค่ะ
อัน
ฮะ
ธรรมดา
อันเก่า
บ่งามบ่
มันไม่สวยเอาใส่กระดาษธรรมดาน่ะนะ
นี่เหรอ
ใส่หน้าธรรมดาอย่าเอาใส่หน้านี้ไม่สวย
อย่างนี้เหรอ กระดาษมันมันเป็นแข็งๆเนาะ
FC อย่าเพิ่งสับสนนะครับเด้อ
เอาเอาเลขงามมานี่จันทร์เนาะค่ะบัดนี้
เออ
เอาเว้าให้ฝันให้ฟังให้เขียนแหน่ผู้เขียนงาม
อัญญาชัดๆ
ไม่ที่เขียนเมื่อกี้นะที่
อ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้กันนะอ่ะ
ไม่จะยกเลย อันนั้นเพื่อนแม่เพิ่นจะเอาแขนแขนไง
ยามณีจันทร์เนาะ
โอ
จะเอาสามตัว
้
เอาสามตัวเคียนเคียนบ่
สามตัวมันสองหกห้าแล้วก็เจ็ดหก
อ๋อสอง
อันนี้เลขบ่มักเนาะจ้าแต่ว่าญาเพิ่นให้อย่าว่าอัน ออกตัวเก่าเพิ่นว่าเลขสิออกตัวเก่าซาฝันน่ะนะ
น่ะ
ตัวได้ก่อนครับ
สองหกห้าอืมอืมตัวนี้จะเป็นยามณีจันทร์โดยตรงอยู่นี่เนาะค่ะ ผู้ใดมากับคอมเมนต์เนาะไว้ เพราะว่าอาจจะถูกความฝันของ FC
สองตัวใหญ่ให้ตัวใดก่อนครับ
เจ็ดหก
เจ็ดหก
ค่ะเจ็ดหกเจ็ดเก้านำแน่
กันเนาะครับเนาะกันพลาด
เออกันแล้วก็สองเก้าห้าตัวกัน ก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะ คืนนี้สิเป็นจั่งใด
สองเก้าห้านำ
ฮะสองเก้าห้าอีกตัวหนึ่งบอก
ตัวน้อยๆทั้งใต้ก็ได้
ตัวกันตัวนี้หน่อย
อ๋อ
ตัว
ต่อกัน
ครับ
น้อย
ยามมันถืกยามมันถืกเขาเจ้าว่ามันบ่เข้านะกลับหัวไว้
ต่อกันนะแม่ต่อกันเลยเออ กันหน่อยกันหน่อย
ตัวน้อยๆไว้มันเป็นตัวปีนหัวเด้อค่ะ FC
หน่อยกันหน่อย
เราเขียนงาม
นะก็นี่แหละพี่น้อง
ๆน้อยแล้วส่ำนี้แล้วก็ว่า
เพิ่นว่าให้กันบ่แน่อาจจะออกตัวกันได้อพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเด้อค่ะ FC
อืม คือจั่งสุดน่ะเนาะ
อ่ะเดี๋ยวสี
ค่ะ
ออกเก้าห้า
วงกลมให้
เป็นแนวทางของย่ามณีจันทร์นะคะเบิกทรัพย์ขอ
นะอืม อุ้ยอย่าว่าออกตัวเก่าเก้าห้าเด้อเจตู้บาดนี้
ยามณีจันทร์
ของเพิ่นนะคะ
โอ้ยบ่แน่นอนเด้อของบ่มีหัก
ห้องออกมาเลยได้เมื่อกี้ว่าสองหกห้านะคะ
มันบ่ได้ซื้อนี่แหล้ว
FC
อ้าวมันก็มีเวลาหลายมื้อ
ซื้อตัวอื่น
เริ่มวันที่สิบเจ็ดมกราสองห้าหกแปดสองหกห้าเจ็ดหก
อยู่เด้อ ซื้อติ
นะครับ
และเจ็ดเก้านะคะ อย่าลืมตัวกัน
นี่เด้อค่ะ
มา
สองเก้าห้า
มาแล้ว
มาแล้ว
ด้วยนะคะ
มาแล้วค่ะพี่
นะครับ
FC
น้อง
แต่ว่าเบิกทรัพย์อั่นงวดนี้สิบ่ซื้อเนาะค่ะ
เน้นๆ หันมา
มันคือถูกดีแท้คันบ่ซื้อนี่
หือ
งวดนี้สิลอง
ว่าสิบ่ซื้อบ่
อันนี้ของย่ามณีจันทร์นะครับ
บ่ซื้อแม่น ขอแบบบ่ซื้อเบิ่งว่าสิแม่นบ่
อืม
แต่เก่าน่ะมันโอ้ยสามตัวก็ออกนอนซักลิ้นซักงออยู่บ่ได้ซื้อ
ค่ะ
แต่ว่าบอกเขาถือหมด
ค่ะ
อุ้ยงวดนั้นเขาถือกันผู้เดียวน่ะ500,000 สามพี่น้องแม่ถือว่าเฮียนแม่อันซื้อ
อืม
อืม
19ล่างอย่างเดียวเด้อว่าซั่นยายนั่นถือ300,000ผู้อ้ายถือ500,000ผู้น้องถือ200,000เพิ่นมาหาฮอดเฮียนมาแต่กรุงเทพ
ครับ รวยเบิดเพื่อนตัวนี้ครับ
ค่ะ
ข่อยลาออกจากงานแล้วเพิ่นว่า เอาคือสิลาถือหลายเพิ่นว่า
เอ้ ย
สิมาอยู่นำเบิกทรัพย์บ่วะ
บ่เขาเจ้าก็ไปอยู่อั่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขานั่นน่ะเขาเจ้ามาอยู่บ้าน
อืม
จังว่าจะโอ้ยจังๆคือมื้อนั้นนี่แม่
ถูกหลายจนลาออกเนาะ
แม่น
เอาย้ำก็ดูอั่นเบิกทรัพย์เมื่อกี้นี่ย่าเป็นผู้บอกแม่นบ่
อุ้ยข้อยคือมักตัวนี้แท้วะ
หือมักตัวใดค่ะ
ให้ข้อยตืมจักบาทแหน่เด้อ
ครับ
เอา
ตื้มตื้มตัวใดบาดนี้
โอ้มีการแถมอีก
ข้อยบ่
เจ้ามาเติม
พี่น้องเอาโตแถมพี่น้องโตแถม
ค่อยลงไปแล้ว
สุดรอบคอบบ่
เจ็ดห้าลาขวัญใจผู้เฒ่าเม็ดเดียวผู้ใดบ่มีเงินซื้อ
เอาตัวนี้บ่ค่ะ
เจ็ดห้ามักส่วนตัวเนาะค่ะ
มั่นใจผู้เฒ่าเจ็ดหาตัวเดียวเด้อพี่น้อง
แม่น ฝันคักแม่ฮ้องใส่ข่อยจนข่อยตื่นยุบอยู่มาโง่แท้เพิ่นว่าเจ็ดห้าแล้วบ่เห็นบ่ว่าซั่นเดี๋ยวเบิ่งบาทใดมันเจ็ดห้าอยู่ไสบ่มีมีแต่ขี้เทียนว่าซั่นในบาตรน้ำมนต์เพิ่นน่ะ
บ่
อืม
ฝันน่ะน่ะ
วงกลมบ่ตัวนี้
ว่า
โอ้บ่
ให้มันออกโลด
เกือบตรงกับความยาเนาะครับเนาะยาให้หก
เอามันออกแล้วเนาะ
เออ
ห้าเด็กความฝันเจ็ดห้า
บ่ย่าให้เจ็ดหก
อ๋อเจ็ดหก
อืมจังว่าบ่หันนั่น
ครับ
กดไลค์กดแชร์นะคะขอให้เฮงๆเลยเสียงคือแหบพี่น้อง
นั่งนั่งโดนบ่แม่นแนวอื่นเดะมันบ่ถูกเลขเจ้าของมัก
ครับ
อืม
เพิ่นก็ขึ้นเจ็ดหกเจ็ดหกน่ะ.
พี่น้อง